ครับ สวัสดีครับ อยู่ในเกม Fuel Harvest Together นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้โดรนครับ กดแท็บครับผม อันนี้ครับ ตอนนี้เมนูยังไม่เปิดครับ ก็เลือกไปที่แท็บก่อน เสร็จแล้วเลือกไปที่การอัปเกรดครับผม เลือกไปที่โดรนครับ นี่ครับผม ปลดล็อกโดรน ปุ๊บ ถ้าปลดล็อกไปเรื่อยๆก็จะเพิ่มความสามารถ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมปลดล็อกเอ่อ ให้หมดเลยนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วกดแท็บครับผม เลือกไปที่โดรนครับ อ่าแล้วก็กด ดับเบิลยู เอ ดี ในการบังคับครับ นี่ครับ เจอแล้ว ให้กด มาร์กจุดไว้ครับปุ๊บ แล้วก็กดปิด อี เอส ซี ออกครับ นี่ครับผม เดี๋ยวทำให้ดูอีกอีกอีกที่หนึ่งครับ เวลาจะจะเริ่มนั่นก็ต้องทำลายอันเก่าทิ้งก่อน แล้วก็ เปิดโดรน นี่ครับผม กดมาร์กจุดไว้ปุ๊บ นี่มันจะทำให้เราง่ายในการหาครับ ไม่ต้องใช้เครื่องสแกนแบบเก่าแล้ว แบบนี้ครับ ครับผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม พอเวลาเราไปโซนไกลๆครับ มันจะมี หลายจุดครับ มันจะได้ไม่ต้องใช้ ในการไอ้เครื่องสแกนนี้หา ถ้าใช้โดรนมันก็จะจะสะดวกอีกแบบครับผม สงสัยอะไรถามได้ครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ